สนับสนุนโดย Intel Nvidia Thermaltake TTE Sport Gigabyte และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายมาเฟียโนวันนี้ผม มี PC Case ตัวนี้ครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันตัวนี้เป็น PC Case ในรุ่นของ Core ตระกูล Core Series นะครับเป็นชื่อรุ่นว่า Core V21 จาก Thermaltake ครับ ตัวนี้ ถ้ามองผ่านๆเนี่ยเพื่อนๆจะคิดว่าเฮ้ยมันเหมือน Core V1 นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์ที่ขนาดใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยนะครับแล้วก็รองรับการใช้งานได้หลายรูปแบบเลยนะครับ อย่างแรกเลยจุดเด่นของเขาก็คือสามารถถอดฝาบนใส่ฝาข้างใส่ฝาข้างไปอยู่ด้านใต้จากด้านใต้มาใส่ฝาข้างฝั่งนี้พร้อมกับด้านหน้าเนี่ยสามารถ ติดตั้งแบบนี่ เปลี่ยนโลโก้ได้นะครับเป็นแนวตั้งแนวนอนเรียกได้ว่าเปลี่ยนหลายๆด้านได้หมดเลยรวมถึงขาการติดตั้งพัดลมนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ติดตั้งหม้อน้ำสามารถเปลี่ยนมาติดตั้งด้านข้างนะครับหรือด้านบนก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถ DIY การใช้งานได้หลายรูปแบบเลยอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นฟีเจอร์ที่เขานำเสนอมากเลยก็คือการ ใช้งาน Core V21 2 ตัว นะครับเรียกง่ายว่าเอามารวมร่างกัน นะฮะก็เอามารวมร่างกันทำให้เป็นอีกชั้นหนึ่งขึ้นมาซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหน้าครับมาแบบตระกูล Core แบบ Core Series เลยนะฮะแบบเฉพาะของเขาก็คือด้านหน้าที่เป็นแบบเหล็กตะแกรงแบบนี้นะฮะตรงกลางมีโลโก้ Thermaltake ครับที่สามารถแกะออกมาได้แบบนี้ สามารถติดตั้งใช้งานแนวนี้ หรือว่าเป็นแนวนี้ก็ได้แนวนี้คืออะไรแนวนี้เวลาเราใช้งานแบบแนวตั้งอย่างนี้ นะฮะ ก็ adapt การใช้งานได้หลายรูปแบบนั่นเองโอเค ส่วนหนึ่งตรงนี้ด้านหน้าเดี๋ยวเราแกะให้ดูกันด้านหน้าเนี่ยสามารถติดตั้งพัดลมขนาด 120 มิลลิเมตรได้ 2 ตัว 140 มิลลิเมตรก็ได้ 2 ตัวนะครับและอีกส่วนหนึ่งคือขนาด 200 มิลลิเมตรที่เขาแถมมาให้ด้วยอีก 1 ตัว นี่ฮะพอแกะออกมาแล้วเขาจะแถมพัดลมขนาด 200 มิลลิเมตรมาให้ด้วย 1 ตัว ซึ่งยังมีช่องการใช้งาน พัดลมขนาด 120 มิลลิเมตรแล้วก็ขนาด 140 มิลลิเมตรด้วยนะครับ ตัวนี้ครับด้านข้างการใช้งานนะฮะจะมีปุ่มเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้เลยนี่ใหญ่ๆ Reset นะครับช่องต่อไมโครโฟนหูฟัง USB 3.0 2 พอร์ตนะฮะแล้วก็ไฟแสดงสถานะอยู่ตรงนี้ นะฮะ ก็ ด้านหน้าก็มาครบนะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนของด้านใต้กันดีกว่านี่ ด้านใต้ครับ จะมีจุกยางกันลื่นมาให้นะฮะ นี่4จุดพร้อมกับ ตัวกรองฝุ่นให้กับ power supply นั่นเอง พร้อมช่องระบายลมด้านล่างตรงนี้นะฮะซึ่งไม่สามารถติดตั้งพัดลมได้นะจะเป็นตะแกรงเฉยๆด้านล่างสามารถถอดออกได้นะครับเดี๋ยวถอดให้ดู ขันน็อตแล้วถอด ปุ๊บ หลุดออกมาแล้ว ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไปติดฝั่งนี้ก็ได้นะทำเป็น แนวตั้ง นะฮะ ก็ปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หมด ทีนี้เรามาดูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า นี่ ฝั่งนี้ครับ จะเป็นแบบตะแกรงเลยซึ่งตะแกรงตัวนี้จะเป็นแม่เหล็ก สามารถถอดมาได้เช่นเดียวกับฝั่งด้านบนตรงนี้ นะครับ แกะออกมาได้เช่นกัน ซึ่งสองฝั่งนี้ ต้องบอกว่า เหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะ จะสลับการใช้งานก็ได้นะครับ นี่ เหมือนกันเลย ตอนนี้เราถอดมาหมดแล้วทั้งด้านข้างด้านบนนะครับทีนี้ ด้านการใช้งานฝั่งนี้เป็นอะคริลิกนะครับ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนี่ เปลี่ยนมาไว้ด้านบน เพื่อเอาไว้โชว์ด้านบนอะไรประมาณนี้นี่ ถอดออกมาได้ ติดตั้งไว้ด้านบน ก็ได้เช่นกันนี่ช่องการใช้งานด้านหลังครับจะมีช่อง PCI มาให้นะครับทั้งหมด5ช่องตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องลอดสายไฟต่างๆหรือว่าเพื่อนๆจะเอาไว้ลอดสายยางชุดน้ำก็ได้นะนี่ ด้านหลังครับสามารถติดตั้งพัดลมขนาด120มิลลิเมตรก็ได้นะครับหรือว่า140มิลลิเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับติดตั้งได้ เมนบอร์ดที่รองรับนะครับเป็นเมนบอร์ด Mini ITX นะครับหรือว่า Micro ATX นี่ขนาดของเมนบอร์ดจะติดตั้งอยู่ตรงนี้ทั้งหมด นี่ก็เป็นเรื่องของสายไฟซึ่งเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึง ช่องการใช้งาน Bay 3.5 นะครับ นี่จะมีอยู่3ช่องด้วยกันตรงนี้นะครับติดตั้งอยู่ส่วนนี้ ส่วนของ Bay 5.25 นะครับที่สำหรับติดตั้งพวก CD-ROM นะครับ DVD-ROM จะไม่มีนะครับเพราะว่าจะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบตะแกรงทั้งหมดนั่นเอง ต่อมาสำหรับขา SSD หรือว่า Hard Disk ขนาด 2.5 ก็จะมีมาด้วยกัน3ชุดตรงนี้ สามารถถอดได้หมดนี่เดี๋ยวถอดให้ดู ติดมีแค่ไหนใช้แค่นั้นนะฮะเพื่อไม่ให้เปลืองพื้นที่การใช้งานนั่นเองหรือว่าจะขยับ ได้แต่ละส่วน นี่ขยับได้หมดเลยอะเพราะว่ามีช่องรูมาให้นะฮะ ต่อมาอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนไฮไลท์ที่น่าสนใจนะครับก็คือส่วนของ นี่ฮะ ขาการใช้งานทั้งหมด4ขานี่1 2 3 4ตรงนี้ มันจะเป็นขาสำหรับติดตั้งพวกหม้อน้ำหรือว่าพัดลมในการระบายความร้อนซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถ adapt เอาไปติดตั้งได้แต่ละที่นะครับโดยง่ายๆเลยมันจะมีตัวขาล็อกด้านหลัง ก็นี่ฮะ เลื่อนง่ายๆถอยมาด้านหลัง หลุดมาแล้วอันหนึ่งจะเป็นขาประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวผมติดตั้งให้ดู ถอดไปกันหนึ่ง อ่ะทีนี้ก็เหลือติดตั้งได้ชุดเดียวแล้วพัดลม ตรงนี้เนี่ยสามารถติดตั้งพัดลมได้2ตัวนะ จะมีรูน็อตมาให้ขนาด120แล้วก็140มิลลิเมตรนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆที่ติดตั้งขนาด140มิลลิเมตรเนี่ยจะต้อง ใช้รูตามที่เขาบอกมานะเขาจะมีบอกไว้เลยว่าใช้รูขนาด120นี่140ใช้รูนี้กับรูนี้นี่120ใช้รูนี้กับรูบน ก็ประมาณนี้ พอเราได้มาเป็นคู่อย่างนี้นะฮะสมมติฝั่งนี้เราติดตั้งสมมุติเราติดตั้งหม้อน้ำไปนะครับเราอยากได้หม้อน้ำด้านข้างด้วย เราก็ขยับมาครับจะเห็นว่ามีช่องอยู่เหมือนกันนี่เราก็ทำการติดตั้งไปง่ายๆเลย ดูก่อนเดี๋ยวมองไม่เห็นนี่ อ่ะชุดนี้ ปุ๊บมันจะมีเขี้ยวล็อกของมันอยู่เลื่อนลงมา ได้แล้ว1ตัว อีกตัวหนึ่งก็นี่อย่างนี้ ติดตั้งขนาดพัดลม120ใช้ช่องนี้นี่ ปุ๊บนี่เขาจะมีเขียนไว้ L กับ R นะครับก็คือ left กับ right ซ้ายกับขวานั่นเอง ก็ประมาณนี้ง่ายๆเลยมัน เรียกได้ว่า ไม่มีอะไรมากมายนะเพราะว่า มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ทุกด้านนั่นเองซึ่งเดี๋ยวเรามาดูชุดอุปกรณ์ bundle ที่เขาแถมมาให้กันพร้อมกับสายการใช้งานซึ่งส่วนนี้มันจะมีน็อตมาให้สำหรับยึด PC case 2 ตัวเข้าด้วยกันด้วยอุปกรณ์ bundle ด้านในครับก็จะมีชุดขา2ตัวนี้ซึ่งเอาไว้ ยึดกับ power supply เวลาติดตั้งแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะครับมันจะเป็นขาบล็อก power supply ปรับขนาดได้นะฮะว่าเพื่อนๆใช้ power supply ในขนาดไหนนั่นเอง แล้วก็ ชุด cable tie เยอะแยะเลยนะครับสายรัดต่างๆแล้วก็มีตัวนี้ครับส่วนสำคัญเลยน็อตยึดสำหรับติดตั้ง PC case 2 ตัว ซึ่ง Core V21 1 ตัว 1 กล่องจะให้มา 2 ชุดแต่ถ้าเพื่อนๆจะต่อ 2 ชั้นเขาจะให้มาอีก 2 ชุดรวมเป็น 4 ชุดก็ติด4ด้านนั่นเองนะครับ ต่อมาก็เป็นน็อตขันต่างๆนะครับส่วนต่างๆทั้งเมนบอร์ดทั้ง การ์ดจอล็อก power supply ก็อยู่ในถุงเดียวกัน โอเคต่อไปเรามาดูเรื่องสายกันตัวสายครับ USB 3.0 ให้มา 1 หัวการใช้งาน HD Audio อีก 1 หัว แล้วก็สายไฟการใช้งานสถานะหน้าเคสอีก 1 เส้น นะครับ เอาละทีนี้ผมได้ทำการรื้ออีกตัวหนึ่งไปแล้ว ซึ่ง ถ้ารวมร่างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ โดยการไขของเขาเนี่ยเขาจะมีน็อตมาให้อย่างที่บอกเป็นตัวนี้ฮะ ซึ่ง เพื่อนๆจะต้อง ขัน โดยการ ใช้น็อตตัวผู้และตัวเมียขันเข้าหากัน ผ่านกับตัวยึดตัวนี้ฮะ เป็นตัวพลาสติกยึดของ PC Case ทั้ง2ตัวเข้าด้วยกัน นะครับ เมื่อเราประกบกันอย่างนี้ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวตอนรีวิวเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแทรกภาพ insert นะครับก็ลักษณะคอนเซปต์ของเขาเนี่ยกับการใช้งานคือส่วนล่างเนี่ยจะเป็น system การใช้งานพวกเมนบอร์ดการ์ดจอทั่วไปส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นเซตของ cooling นะครับพวก water cooling นะครับช่วยกันระบายความร้อนให้กับ PC case ด้านล่างนั่นเองนะฮะ โดยการใช้งานเนี่ยสามารถติดตั้งได้หลายแนวนะครับโดยนี่จะเป็นแนวตั้งก็ได้นะครับ ตั้งแบบนี้ คู่กันนะ นี่ฮะก็สามารถติดตั้งได้หลายแนว แบบนี้คือแนวตั้งของเขานี่ เป็นอีกแนวหนึ่ง นะครับ ก็ ทั้ง ด้านบนด้านข้างทั้งสองข้างและด้านล่างสามารถประกบเข้าหากันได้ทั้งหมดเลยนะครับโอเคก็เรียกได้ว่า รื้อซ้ำหมดเปลือกเลยนะฮะกับเคส Core V21 นะครับที่สามารถ DIY Adapt ได้ทุกส่วนของการใช้งานนะครับทั้งฝาบนข้างและด้านล่างนะครับ และแถมเอามาต่อกันได้อีกด้วย นะฮะก็ อย่างที่บอกครับถ้าเพื่อนๆมีงบนะครับแล้วก็สามารถซื้อได้อีกตัวหนึ่งก็สามารถเอามาต่อได้ทั้งด้านบนและด้านล่างโดยการแบ่งแยกความร้อนที่แตกต่างกันอย่างด้านบนก็เก็บไว้ ใช้งานในเรื่องของ cooling นะครับด้านล่างก็เอาไว้ใช้งานในเรื่องของ System พวก Mainboard การ์ดจอต่างๆนะครับ ก็แยกการใช้งานได้ครับน่าสนใจทีเดียวนะครับกับ Core V21 ตัวนี้นะครับจาก Thermaltake สำหรับบทความเจ้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่ www.complete-tv.com นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ด้วยที่ facebook.com/completeproduction นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Complete TV ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ